สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้ พระอาจารย์ จะมาสอนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยที่พระอาจารย์จะสอนวันนี้ มีอยู่ด้วยกัน2วัน คือ 1. วันอาสาฬหบูชา กับ 2. วันเข้าพรรษา มาทีละวันกันก่อนวันแรกคือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเนี่ยทุกปี ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8แต่จะมีบางปีที่จะมีเดือน8 2หน ก็จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8ของหนที่2บางปฏิทินก็จะเขียนว่ามีเลข8 2ตัวก็คือเดือน8 8นี้เป็นต้น ซึ่งปีนี้ตามปฏิทินตรงกับวันที่24กรกฎาคม ความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชามี ดังไปนี้ คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราเนี่ยได้แสดงธรรมเทศนาครั้งแรกเลย หลังจากที่ท่านตรัสรู้เมื่อตอนวันวิสาขบูชาก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน6จนถึงวัน ขึ้น15ค่ำเดือน8เนี่ยวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นครั้งแรกที่พระองค์ท่านจะแสดงพระธรรมเทศนา โดยไปแสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน โดยธรรมะอันนั้นชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ความสำคัญของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นมีอยู่2ประการ 1คือมัชฌิมาปฏิปทานคือทางสายกลาง กับ 2อริยสัจ4คือความจริงอันประเสริฐ ทรงแสดงให้ใครฟังก็คือทรงแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ฟัง ซึ่งปัญจวัคคีย์มีอยู่ทั้งหมด5คนคือ 1. โกณฑัญญะ 2. วัปปะ 3. ภัททิยะ 4. มหานามะ และ 5. อัสสชิ เมื่อพระองค์ท่าน แสดงธรรมจักรเสร็จเนี่ย ทั้งหมดได้ดวงตาเห็นธรรมแต่ อัญญาโกณฑัญญะเป็นองค์แรกที่ได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนในบรรดา5คนนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะเลย ทูล ขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย อุปสมให้กับ อัญญาโกณฑัญญะโดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาน หรือถ้าพูดในภาษาง่ายๆก็คือ ทรงคือการบวช โดยพระพุทธเจ้าโดยตรง เลยทำให้อัญญาโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุรูปแรกของโลก เลยทำให้วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามคือมีพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ แล้วก็ในหน้าที่ของชาวพุทธอย่างเราเนี่ยพอเวลาถึงวันอาสาฬหบูชา เราจะต้องทำตัวยังไงบ้าง แน่นอนวันอาสาฬหบูชาวันพระ ก็จะไปส่วนมากก็จะไปทำบุญกันที่วัด ไปฟังธรรม ว่าบางวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมในวันอาสาฬหบูชา หน้าที่ของชาวพุทธอย่างเราก็จะไปทำบุญที่วัด แล้วก็จะไปฟัง ธรรมที่วัด แล้วก็จะมีการเวียนเทียนในวันสำคัญ เช่นนี้โดยตลอดเป็นประเพณีสืบต่อกันมา และหลังจากวันอาสาฬหบูชาเสร็จก็จะตรงและวันต่อไปก็จะเป็นวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาก็จะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8ก็เหมือนกันถ้าปีไหนมี8 2หนก็จะเป็น แรม1ค่ำเดือน8 8บางปฏิทินจะเขียนเลข8 2ตัวปีนี้ก็ตรงกับวันที่25กรกฎาคม ถ้าตามภาษาปากเราก็จะใช้คำว่าจำพรรษา คำว่าพรรษาแปลว่าฤดูฝน จำแปลว่าพักอยู่ก็คือการพักอยู่ณ ฤดูฝน ความเป็นมาของ วันเข้าพรรษาเนี่ยคือเมื่อสมัยก่อน ที่ยังไม่มี กฎข้อนี้จากพระพุทธเจ้าเนี่ย เวลาพระองค์ท่าน สอน พระสาวกเนี่ยพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็จะจาริกไปตามที่ต่างๆเพื่อเผยแผ่ศาสนา พอเมื่อเผยแผ่ปุ๊บก็จะเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อเผยแผ่ศาสนาของตน ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนไม่หยุดครับสมัยก่อนพระขยันมาก และทีเนี้ยพอฤดูร้อนกับฤดูหนาวเนี่ย ไม่มีอะไรมากแต่พอถึงฤดูฝนเนี่ยชาวบ้านสมัยก่อน เป็นเกษตรกรเนี่ยพอเวลาถึงหน้าฝนก็จะมีการหว่านข้าวหว่านธัญพืช ทำให้ ต้นข้าวหรือธัญพืชเนี่ย เป็นต้นอ่อน และพอเวลาพระจาริกไปเรื่อยเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีถนน พอไม่มีถนนปุ๊บพระก็เดินลัดทุ่งลัดอะไรอย่างนี้ก็ไปเหยียบต้นข้าวเขาเสียหายไปเหยียบธัญพืชเขาเสียหาย ชาวบ้านเดือดร้อนชาวบ้านเลยไป แจ้งความเดือดร้อนนี้แก่พระองค์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยวางกฎระเบียบให้ภิกษุ ประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง เป็นเวลา3 เดือนตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11ทีนี้ นี่คือความเป็นมาทีนี้ ที่เราเห็นเป็นประเพณีมาถึงปัจจุบันเนี่ยพอเวลาเข้าพรรษาปุ๊บ แห่เทียนเข้าพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน มีการไปทำบุญที่วัดความเป็นมามันคืออะไร ถวายเทียนเข้าพรรษาก่อนสมัยก่อนมันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และสมัย ก่อน เทียนใช้วิธีการหล่อขึ้นเป็นแท่งขึ้นมาทีนี้ ก็จะมีการทำเทียนเข้าพรรษา ทำเทียนขึ้นมาแท่งหนึ่งแล้วเอาไปถวายที่วัดเพื่อให้พระได้ใช้ในตอนกลางค่ำกลางคืนเวลาสวดมนต์ และพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บ ก็กลายเป็นประเพณีทำติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสังเกตว่าต่อให้สมัยนี้มีไฟฟ้าใช้แล้วก็ยังมีการทำเทียนไปถวายตามวัดต่างๆอยู่เป็นประเพณีอันนี้ที่หนึ่งและสังเกตเวลาถวายเทียนเนี่ยจะมีผ้าสบงถวายติดไปด้วย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือผ้าอาบน้ำฝน สมัยพุทธกาล พระเราจะมีแค่จีวรสบงแล้วก็สังฆติ3 ผืนพอเวลาส่งน้ำเนี่ยก็จะแก้ผ้า ทำให้ดูเหมือนชีเปลือยเวลาชาวบ้านมาเห็นก็จะรู้สึก ไม่ศรัทธาและแบบ ดูแบบไม่สมฐานะความเป็นพระ ก็เลยทำให้มีการถวายพระอาบน้ำฝนเกิดขึ้นเอาไว้ให้พระใช้เวลา ส่งน้ำ นี่คือที่มาของอาบน้ำฝน และจะทำให้เกิด และประเด็นต่อไปคือเวลาพระจำพรรษาเนี่ย พระจะไม่บิณฑบาตสมัยก่อนไม่มีถนนเหมือนอย่างปัจจุบันนี้ พอไม่มีถนนเนี่ย เวลาพระจะออกไปบิณฑบาตก็ไปเหยียบข้าวเขาเสียหายเหมือนตอนแรกที่เขาไปทูลบอกพระเจ้า พอพระประจำอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยบิณฑบาตไม่ได้สมัยก่อน พอบิณฑบาตไม่ได้ปุ๊บชาวบ้านก็ต้องเป็นคนทำอาหารไปถวายพระ ที่พระจำพรรษาอยู่ ก็เลยทำให้เกิดความสามัคคีเพราะบางครั้งสมัยก่อนเนี่ย พระจำพรรษาตรงนี้ในรอบอาจจะเป็นหมู่บ้านรอบๆทำให้บางทีวันนี้หมู่บ้านนี้ไปทำบุญเอาเขาเข้าไปถวายพระวันต่อไปเป็นหมู่บ้านนี้ทำให้เกิดความสามัคคี อันนี้คือ กิจกรรม ที่เกิดขึ้นและเป็นประเพณีในสมัยนู้นแต่สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามเวลาเปลี่ยนไปตามยุคตามเวลา แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นประเพณีก็จะมีการถวายเทียนพรรษากับถวายพระอาบน้ำฝน สรุป วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เหตุการณ์สำคัญคือพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก ชื่อธรรมจักรกับปวัตตนสูตร อัญญาโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกของโลก และเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้โดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาน และทำให้มีพระและเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามบริบูรณ์คือมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ต่อไปวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาทำให้เกิดประเพณีที่สืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือการถวายเทียนจำนำพรรษา และก็การถวายผ้าอาบน้ำฝน สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ที่พระอาจารย์สอนก็คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา อาจจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปและขอเจริญพร